วนไปคลองมานะครับคลอง คลองเชื่อมแม่น้ำนะครับโอ้โหน้ำเต็มตลิ่งนะครับตกไม่ได้เหมือนเดิมครับ ก็ต้องกลับมา หนองกลางนาเหมือนเดิมครับ ตกจุดใหม่ครับจุดนี้ ย้ายจุดครับย้ายจุด เอาไปไหน ย้ายจุดใหม่ครับกินไหมเดี๋ยวมาดูกัน ย้ายจุดย้ายจุดจุดใหม่กินไหมเดี๋ยวมาดูกันเม็ดแรกลงน้ำนะครับได้วัดไหม ว่าวเหมือนเดิมไหมมาดูกัน ไปไหมไปเดี๋ยวมาดูกันเอาแล้วครับเอาแล้วครับกดไหมกดไหม แต้มแรกปลาอะไรวัดโดนไหมมาดูกัน นึกโดนครับนะโดนครับเม็ดแรกโดนเลยตัวสวยด้วยตัวสวยด้วยปลาอะไรดูกันดูกันโอ้ตะเพียนครับมันครับโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยโอ้ย ตัวสวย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 ตะเพียนสวยครับโอ้ย เอาดิ้นครับดิ้นดิ้นโอ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาเอา เอาเอาเอาขันสวยเลยครับ โอ้ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่โอ้ย เอาไงเอาไง เสียดายเลย ตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ ตะเพียนใหญ่โอ้ยโอ้ยตะเพียนใหญ่โอ้ยติดต้นไม้ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ ตักก่อนครับตักก่อนครับโอ้ยแต้มแรกครับแต้มแรก โอ้เปิดได้สวยครับเปิดได้สวยมาแล้ว ว้าบโอเค โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อเลยโอ้ย เปิดได้สวยแล้วครับ จุดใหม่จุดใหม่กับตะเพียนใหญ่ครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้โห เบอร์เฮิมเลยครับเบอร์เฮิมเลย โอ้โหนี่ครับนี่ครับ โอ้ยตัวนี้เกือบครึ่งโลครับมีสี่ขีดครับตัวนี้ อย่างใหญ่เลย ได้ดีครับแต้มแรกมาดีครับ เยี่ยมเยี่ยม อือหือ เบอร์เฮิมเลยโอเคไป เอา อือหือ เฮ้ยกินจริงไหมเอา ดูกัน เอาหายไปไหนอ่ะ เฮ้ยไปแล้วครับ ปุ๊บเป้าครับอุ้ยโอ้โหยอดไม้ครับ โอ้โหไม่ทันเลยอ่ะ โอ้เม็ดสองก็ได้วัดครับโอ้โห เม็ดแรกก็โดนนะครับเม็ดสองว่าวครับ อืม ต่อเลยมาดูกันมาดูกันมันแน่นอน เอาแล้วลงไปอีกแล้ว ลงหรือเปล่าวะ เอาขึ้นหน่อยครับต่ำนิดนึง มีอาการครับมีอาการครับเข้ารัวๆไหมจุดใหม่ครับ ตกจุดเก่าเดิมๆเหมือนมันรู้ครับไม่กินครับเอา ปุ๊บโอ้โหไม่โดนครับเอา โอเคโอเคได้ลุ้นครับ กินจริงไหมท่าน มาดูนะครับจะได้กี่ตัวกี่แต้มครับตรงนี้ครับโอ้โหจุดใหม่ครับ มีศกไม่หลงเข้ามาบ้างเนาะ อืม เฮ้ย โดนครับโดนครับปลาอะไรอุ้ยอุ้ย อะไรอะไรอะไรโอ้ปลาไหลครับโอ้ยโดนปลาไหลอีกแล้วนะโอ้ยตกใจเลยครับนึกว่าปลาอะไรโอ้ยหนักเออครับ โอ้ย เป็นกล้ามล็อบสเตอร์นะครับล็อบสเตอร์ยักษ์ครับโอ้โหเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับ โอ้ยบะเฮิมครับนะนี่ครับ โอ้โหกล้ามล็อบสเตอร์ครับกล้ามใหญ่เลย นี่ครับนี่ครับโอ้โห กล้ามล็อบสเตอร์นะครับโอ้โหทีแรกนึกว่าปลาไหลนะครับนี่ครับ อย่างใหญ่ครับกล้ามโอ้โหไป โอ้โหได้แต่กล้ามครับโอ้ย มันมันเลยเดี๋ยวขึ้นหน่อยครับขาดนิดนึง ปรับนิดปรับหน่อยอร่อยกำลังเหมาะเอา อืม ปั๊บเอาสวยๆแล้วครับทีนี้ มีฝนมาก้อนเดียวตรงหน้าครับลมแรงครับโอ้ทีแรกไม่มีลมนะครับ หมดแล้ววับอืม เอา เอายังเอายัง งามบอ มาครับผีเสื้อครับนี่ครับโอ้โหงามๆเลยครับนะ ผีเสื้อเออเออโอ้โห นี่ครับนี่ครับอร่อยจัดครับมาเจ้ากินดะครับโอ้ได้กินนะครับนี่ครับ ไปแล้วครับผีเสื้อเลย เอาเฮ้ย เปิดตัวเดียวแล้วจบเลยนะ เออ เอาไงกดไม่กด กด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  กดจริงไหม หมดแล้วโอ้โห เฮ้ย อืม โดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรไม่รู้จะรู้โดนครับมันกดครับนี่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 ครับโดนโดนโดนโอ้ย ปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหเจ๊มังครับเจ๊มัง โอ้ยเป็นเจ๊มังครับเต็มสองครับเต็มสอง เจ๊มังเลยครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหสวยๆเลยสวยๆเลย แล้วเธอก็มานะครับเจ๊มังครับเจ๊มังปื๊ด โอ้ยเอา สวยๆเลยครับสวยๆเลย กำมังครับกำมังครับ ตัวไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้ แต่ก็สวยๆอยู่ครับ โอ้โหเจ๊มังเลยเจ๊มัง อือนี่ครับนี่ครับ สวยอยู่ครับ สวยอยู่แล้วเธอก็มานะครับ เต็มปากครับ เต็มปากเลยกามังเออเออเลยครับ อือหือแต้มสองก็มาแล้วครับเอา สวยงาม นี่ครับนี่ครับ สวยงามไป กว่าแต้มสองจะมาก็ทิ้งระยะไปนานเหมือนกันนะครับ โอ้โห แต่ก็ถือว่ายังมานะครับ แต้มสอง ถ้าได้สิบแต้มถือว่าผ่านครับ โยนมันถึงน้อย โยนเวทไม่เข้าจุดเลย อีกที เอ้า โอ้ยหลุดไปก่อนอีก เอ้า เฮ้ยลงก็ไม่ลงปลาเลยว่ากินแบบนี้ โดนครับนะโดนแล้วปลาอะไรไม่รู้อุ้ยหลุดตัวสวยด้วยโอ้ยตายแล้ว โอ้เสียดายเลย โอ้ย ปัดเร็วไปนิดนึงหาย เสียดาย อืม ไปแล้วครับโดนครับนะตอนนี้โดนครับไม่รอดครับไม่รอดครับกดครับนี่ครับ กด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  โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย เจมังครับเจมังเหมือนเดิม โอ้โหเป็นเจมังครับเจมัง โอ้โหตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่ เป็นเจมังครับเจมัง อืด อึบพับนี่ครับโอ้โห ช่องมันจะแคบนะครับโอ้โหพันๆหน่อยครับนี่ครับ เจมังเลยตัวนี้ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเป็นเจมังครับโอ้ย แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ครับสวยอยู่ แล้วเธอก็มาครับนี่ครับโอ้เจมังเออเอองามงามเลย สวยครับสวยได้อยู่ครับได้อยู่โอเคเลยเต็มปากครับกินด่าอร่อย เจมังเลยบาย เอา สามแต้มครับมังน้อยสองตัวครับมามามายังพอได้วัดอยู่ โอ้เอา ไปแล้วครับอุ๊บโอ้โหไม่โดนครับนะโอ้ยเสียดายเลยครับ อืม ถึงขันงอเลยครับพันกงเลย วัดไม่ทัน เสียดายเสียดาย เสียดายไม่โดนครับเมื่อกี้โอ้ สวยสวยเอ้ยไปแล้วครับไปแล้ว โดนครับนะโดนแล้วครับกดครับนี่ครับโดนครับแบบนี้ไม่เหลือครับไม่เหลือ เป็นเจมังอยู่แล้วครับ เจมังมั่งเจมังมั่งใช่ไหมติดโอ้ยยกติดกิ่งไม้ครับ เจมังเล็กอีกแล้วโอ้ย เจมังครับเจมัง โอ้โหนี่ครับนี่ครับเจมังเล็กอีกแล้ว ยกขึ้นมาเลยโอ้โหหลายตัวแล้วครับ นี่ครับนี่ครับเจมังครับเจมังเลย อือหือ เจมังเออเจมังเลยครับเจมัง สวยอยู่สวยอยู่ อืมเดี๋ยวเธอก็มาครับนี่ครับโอ้ย เดี๋ยวจะลูกมันครับใส่แม่มันหมดแล้วครับ นี่ครับ เล็กจัดประหลัดบอกครับ นี่ครับถือว่าสวยอยู่ครับโอ้โห ยังได้ตัวเลยครับ เฮ้ยตัวสวย โดนครับนะโดนแล้ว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  โดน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 กดไหลลงไปครับค่อยๆกดประมาณกันมั้ง เฮ้ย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 โอ้โหมังอยู่ครับ มังอีกแล้วมังเล็กอีกแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ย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 มังเล็กมังเล็ก อือ ตัวไม่ใหญ่ครับโอ้โหกดสวยๆครับเอาเอา โอ้ยใส่ทอดครับไทยแบบนี้ นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเธอก็มา กามังเออเออเลยครับโอ้โห สวยๆครับอือ สวยเลยสวยเลย เจ๊มังครับเจ๊มัง เหมือนเดิมครับนี่ครับเต็มปากครับกินแต่อร่อย โอ้โห อึบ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  เจ๊มังเลยโอ้ยไป โดนครับนะโดนครับนี่ครับกดลงครับกดลงโดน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 อีกแล้วโดนอีกแล้วปลาอะไร โดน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 กดไหลลงไปครับค่อยๆกดประมาณกันมั้ง เฮ้ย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 โอ้โหมังอยู่ครับ มังอีกแล้วมังเล็กอีกแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ โอ้ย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 มังเล็กมังเล็ก อือ ตัวไม่ใหญ่ครับโอ้โหกดสวยๆครับเอาเอา โอ้ยใส่ทอดครับไทยแบบนี้ สวยงามกะมังเออไปห่างอย่างห่วงห่วง กินแต่ละโตโอ้โหเลยครับโอ้ยแต่ตัวเล็กๆลง อุ๊บโอ้โหไม่โดนครับอดครับนะโอ้โห จึ๊กเสียดายเลยเอา ตอกอยู่ยังตอกอยู่ โดนครับนะโดนแล้วครับโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโดนครับโดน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  เฮ้ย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  วิ่งเลยครับวิ่งเลยครับนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรปลาอะไร โอ้เดี๋ยวมาดูโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาสร้อยเออเออโอ้โห เจ๊สร้อยก็มาครับนี่ครับโอ้ยกลายเป็นเจ๊สร้อยนะครับเจ๊สร้อยเลย ขาวสร้อยนะครับขาวกระบอกสร้อยครับโอ้เต็มปาก โอเค บอกสร้อยขาวเลยเอา ไป ไปแล้วไปแล้วลงเลยลงเลย ปุ๊บโอ้โหตัวเล็กครับโอ้ยมันโฉบครับเอามาเป็นฝูงไง เฮ้ย ปืดปืดปืดเอาละครับเอาละครับ จึ๊กโดนครับนี่ครับโดนครับมากดทีละเบาๆทีหลังครับนี่ครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้ยโดนโดนโดนตะเพียนครับ นึกว่าจะไม่จึ๊กครับมาจึ๊กอีกรอบครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยโดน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 เอา โอ้โห ยังโดนอยู่ครับกำมังครับอือจึ๊กเป็นโดนเอายังจึ๊กยังโดนครับโอ้โหไทยลึกจริงๆครับ เป็นฝอยเลยเจมัง งามๆเลยไป ช่วงนี้หนีปลาเล็กไม่ออกนะครับโอ้ย วับวับ วับโดนครับนี่ครับไม่ใช่ปลาเล็กแล้วมั้งตรงนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ไม่ใช่แล้วมั้ง ตรงนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ปลาเล็กแล้วไม่ใช่ปลาเล็กแล้ว ตัวน่าจะสวยครับตัวนี้สวยไหมโอ้โหไม่สวยเท่าไหร่ครับ โอ้ยเหมือนเดิมครับปลาเล็กเหมือนเดิม โอ้โหตาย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  นี่ครับนี่ครับโอ้ยนี่ก็ตัวใหญ่ แต่เล็กเหมือนเดิมแล้วครับนี่ครับอื งามๆเลย นี่ครับนะโอ้ยนี่ก็ตัวใหญ่ครับ ตัวไม่ใหญ่เลยตัวนิดเดียวโอ้เธอมาตอนเย็นครับลูกตะเพียน งามๆเลยครับลูกตะเพียนสวยงามไป ตอนนี้ไม่ต้องหวังโซฟี่แล้วครับโอ้ยดูว่าจะได้กี่แต้มครับ น่าจะเลยสิบแต้มครับตอนนี้ สิบแต้มเลยแล้ว เอาเอากินต่อเลยเหรอ ปืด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 ไป ปลาเล็กไล่เลยลูกโอ้ยจึก จึก ปืดลูกจะเพียนเปล่าโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับนะตัวนี้สวยครับตัวนี้สวย โอ้โหนี่ครับนี่ครับเป็นกำมังครับเป็นกำมัง เจมังครับเจมังอือหือ มาแล้วโอ้ยหลุดครับโอ้ยเยอะไปหน่อยครับหลุดเลยโอ้ยเจมังครับเจมัง โอ้ยหลุดครับหลุดหลุดหลุดอือหือ อืมหลุดครับโอ้ยว่าจะเอาขึ้นมาโชว์สักหน่อยหลุดนะครับ หลุดเลย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเจมัง ไม่มีไซส์ใหญ่เลยป่า ตัวใหญ่สงสัยจะหมดแล้วครับโดนไปหมดแล้วครับ <laughs> เหลือกันน้อยแล้วครับดูแล้ว ใช่ไหมเหลือน้อยใช่ไหมเอาใหม่ดิ อืม ไปก็ไปครับ ปุ๊บโอ้โหมีดูครับเฮ้ยน้ำเข้ากินครับเอา เห็นมาเป็นฝูงครับเอา เออ ตัวเล็กก็จริงครับแต่ถ้ากินรัวๆก็มันนะครับโอ้ย แต่ถ้าเล็กๆแล้วกินห่างก็อยากจะแย่ครับเออเอาเอาเอา กินรัวๆก็มันแล้วครับ อืม ทีนี้ทีนี้ มาแล้วเหรอเป็นฝูงเหรอ เดินมาตอนเย็นใช่ไหม ปังจักแผ่น จักแผ่นจักแผ่น เอาเอาเอาใช่ป่ะเฮ้ยจะจะวัดเลยครับ เอาเอาจมจมหายหายหาย ปลาอะไรกินแบบนี้เอา ปึ๊บ โดดอุ้ยหลุดโอ้โหตัวใหญ่ด้วย สะดุดครับนะไม่รู้ใหญ่ป่ะแต่สะดุดโอ้โหเสียดายเลย โอ้ยไม่น่าเชื่อครับ อืมไม่ทันอีก ปั๊บโอ้ยปลาอะไรครับมาดูกันครับปลาอะไรครับโอ้ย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 ปลาหมึกครับปลาหมึกโอ้โห ปลาหมึกเลยโอ้โห โอเค chanel ครับโอ้ปลาหมึกครับปลาหมึกโอ้ยนี่ก็โดนของใหญ่แล้วครับ โอ้กุ้งก็ได้ครับวันนี้กล้ามล็อบสเตอร์ครับวันนี้ปลาหมึกอีกครับโอ้ยนี่ครับนะ ปลาหมึกเออเออโอ้โห กดลงไปครับปลาหมึกเลย ปลาหมึกมาส่งทางครับวันนี้ครับโอ้ยปลาหมึกโอเค ดูปลารวมกันครับปลารวมนะครับ ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถึงสามโมงครึ่งนะครับนี่ครับโอ้โห ตัวเป็นฝอยอีกแล้วครับ โอ้โหพอได้อยู่นะครับ เอ้ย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  โอเคโอเค แล้วเธอก็มาครับตาเพียนกามังเออ โอเคเลย